เพื่อนๆ utai พินิจนะครับผมจากศาสตร์พินิจวิศวกรรมแล้วก็เอเพรีฟริเจอเรชั่นนะเห็นไหมครับตัวเนี้ยเขาเรียกว่าปลั๊ก power เนาะปลั๊ก power เนี่ยเราให้ลูกค้าไปด้วยนะทั้งตัวเขาเรียกว่าเต้ารับเต้าเสียบนะครับแล้วที่สำคัญคือเราใส่ปลั๊ก power ครับที่มันเป็นไอ เดี๋ยวนึกออกนี่เห็นไหมนี่ครับเห็นไหมครับ L1 L2 L3 นะครับ RST เนาะแล้วก็ neutral นะครับแล้วมีกาวด้วยนะครับสำคัญนะเพราะว่าบางโรงงานนะเขาบังคับไงต้องใส่สายกาวนะครับแล้วก็ตัวนี้มันจะ สั่งมาให้ลูกค้าทุกเจ้าที่ทำนะเพราะว่า แต่ก่อนตรงๆเลยเมื่อก่อนนะครับเราก็ไม่ได้ เราส่งงานแล้วมันจะมีพวก หัวหลักที่มี4หัวหลักครับมันไม่มีกาวครับลูกค้าเขา request มาแล้วก็ทำนะครับแล้วก็แก้ไขให้ลูกค้าตัวนี้เราจะเป็น5หัวหลักหมดเลยนะก็จะมี L1 L2 L3 นะครับ neutral แล้วกาวด้วยนะครับตัวนี้สำคัญนะครับเพราะว่าบางทีเขาต้องบังคับในโรงงานเนาะแล้วก็อุปกรณ์นะครบนะครับประมาณนี้นะครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย